안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาชิมอาหารกันค่ะ ซึ่งจะบอกว่าคือแบบว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด -19 ใช่ไหมแล้วแบบว่า มันเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ไง แล้วแบบสำหรับขาเที่ยวคือแบบต้องแบบคิดถึงแบบว่าอาหารอิตาเลียนแบบว่า original แน่ๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะพาทุกคนนะคะ อุ๊ยบัตรหล่น เราจะพาทุกคนนะคะ ไปชิมพิซซ่าค่ะ คือเป็นพิซซ่าที่เขาการันตีนะคะว่าแบบว่าชีสเยอะอะไรเยอะมากนะคะ แล้วก็เคยออกรายการแบบว่ามาหลายรายการ นี่ ได้ดูรอบๆแบบหนึ่ง โอเค เอาเป็นว่าทุกคนเห็นวิวแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป เจอกันอีกทีตอนที่เราสั่งพิซซ่ากันเลยดีกว่า เดี๋ยวช่วงนี้เราขอแบบเดินเล่นชมวิวก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เนื่องจากแบบว่าอยู่บ้านนานมากนะคะ อาหารนอกบ้านก็ไม่ค่อยได้กินนะคะ แล้วแบบบ้านเราแบบไม่ได้อยู่ในเมืองมาก บางทีบางร้านก็สั่งเดลิเวอรี่กลับบ้านไม่ได้ ค่ะท่านผู้ชมขณะนี้นะคะมีรายงานมาจากทางสำนักนะคะว่ามีผู้ต้องหานะคะกระทำการกักขังหน่วงเหนี่ยวเด็กคนหนึ่งเอาไว้ในบ้านนะคะเป็นเวลานานกว่า 5 เดือนค่ะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครพบเห็นผู้ต้องหาที่มีรูปพรรณสันฐานประมาณนี้นะคะก็สามารถติดต่อและแจ้งมาได้ที่เบอร์ 081 ค่ะ ทุกคนไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจไปนะคะ เรามีวิธีการจัดการกับคนร้ายรายนี้นะคะได้โดยการใส่แมสและล้างมือบ่อยๆไม่ประมาทการ์ดอย่าตกสำหรับวันนี้ Muk Sawanya ขอขอบคุณค่ะ ทุกคนคือแบบเจอเรื่องที่แบบอีหยังวะมากๆเลยนะคะก็คือเรื่องมีอยู่ว่ากำลังนั่งสั่งอยู่นะคะแล้วสรุปว่าอ้าว เฮ้ยจู่ๆก็แบบว่ามีน้าคนหนึ่งมาทักนะคะแล้วก็สรุปว่าเป็นเพื่อนกับพ่อแม่เรานะคะก็รู้จักกันก็งงว่าเจ้าของที่นี่รู้จักกับเรา พิซซ่ามาแล้วโอ้ my god
นี่พี่มาถ้าไม่อร่อยนะ260คืน500อ่ะ
โอ้โห อยากถามว่าพิซซ่านี้ต่างจากแบบที่อื่นยังไงคะ
ต้องชิมมุกต้องชิมความอร่อยทำไมถึงรัฐบาลไทยถึงส่งไปโชว์ทั่วโลกลองดู
ฟังนะทุกคนว่าต้องชิมนะคะต้องมาชิม
誰だって可愛く変わりたいんだ。知らない顔しても意識し合ってる。
ใช่เลย โดนใจฉันเลย
โอเค